สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Run of Truth Life Simulator ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมมือถือน่าเล่นอีกแล้ว ตอนนี้เราจะต้องเลือกระหว่างผู้เล่นกับบอส <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนร่างของเรานะคะ ให้กลายเป็นอะไรดีอะอยากได้เป็นบอสอะเพราะว่าถ้าเป็นบอสแล้วก็เราจะมีเงินมหาศาลแน่นอน ถ้าเราเป็นผู้เล่นเราจะต้องลำบาก เอ้าเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราไม่ได้เป็นบอสแต่กลายเป็นผู้คุมซะงั้น เอ้า นี่ไง ได้บอสแล้ว โอ้โห อย่างสวย บอสเวอร์ชันนี้กลายเป็นผู้หญิงนะคะ ด้านหน้ามีอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเข้าสู่เส้นชัยอันนี้ เราจะต้องดู ad แต่ว่าเราข้ามไปกันแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องเลือกระหว่าง Princess กับอะไรอะเมื่อกี้ น่าจะเป็นแวมไพร์หรือเปล่า อยากได้เป็น princess ก่อน เดี๋ยวโอ้โห นี่มันเจ้าหญิงอะไรอะเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นเจ้าหญิงอะไรเนี่ย เอลซ่าหรือเปล่านะ ชุดสีฟ้าๆเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ขอเจ้าหญิงเข้าเส้นชัยก่อนนะคะ เย้ เราได้เป็น princess แล้วจ้า โอ้โห เต้นน่ารักมากๆเลย ดูสิ ตอนนี้เรามี princess นะคะ แล้วก็มีบอส ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถ unlock ตัวละครเหล่านี้มาได้แล้ว แถมได้เงินรางวัลอีกตั้งหาก สุดยอด มาไปกันต่อในเลเวลต่อไปกันดีกว่าค่ะ ในเลเวลนี้เมื่อกี้มีผู้เล่นมาเล่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะมันมีให้เราเลือกระหว่างดอกไม้กับเพชรงั้นเหรอ เราจะเลือกอะไรดีอะเลือกน้องแมวดีกว่า เลือกเพชร เราก็เลือกดอกไม้ไปด้วยไม่ได้หรอ ดูเหมือนว่าถ้าเราเลือกที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เงินของเราก็จะลดลง เอาล่ะงั้นตอนนี้เราเลือกเพชรก่อนกันแล้วกัน แต่แบบว่าพอเราข้ามเส้นชัยมาแล้วอ่ะเขาเปลี่ยนตัวละครเราเลยอ่ะโถน่าเสียดาย เดี๋ยวนะตอนนี้เมื่อกี้เลือกฮันนี่เลือกน้ำหวาน ขอเลือกเป็นสีชมพูบ้าง เลือกเสื้อเชิ้ตบ้าง เมื่อกี้นี้เราสามารถขึ้นไปบนสะพานนั้นได้หรือเปล่าพี่ฝนไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าต้องลองดูสักหน่อย เอาอะไรดีนะ เอาความแข็งแกร่งดีกว่า แล้วก็ด้านหน้ามีดอกไม้โอ้โหมันลดลงไปหมดเลยอะทุกคน แสดงว่าเราจะต้องเลือกช้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ดูสิเสื้อผ้าเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าเสียดายจังเลย แต่แบบว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเลเวลต่อไปกันดีกว่านะคะว่าเราจะมีอะไรให้เลือกบ้าง เดี๋ยวนะอันนี้ให้เราเลือกอะไรหรอ ข้างหน้ามีไม้กวาดอะ ขอเลือกเป็นเพชรก็แล้วกัน เอ้า พอเลือกอันนั้นหายไปหมดเลย สรุปว่าเราจะต้องเลือกอะไรกันแน่ อันนี้ไม้กวาด เก็บให้หมดเลยก็แล้วกัน ขอ relax ขอนอนพักบ้าง นอนพักบ้างอะไรบ้าง งั้นขอเลือกเงินกับเพชรก็แล้วกันนะคะ เอานอนก็แล้วกัน <laughs> ขอนอนไว้ก่อน ฮึบ ทำกับข้าว นี่ที่บ้าน แล้วก็เราจะต้องดูอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าพี่ฝนขอข้ามไปก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ ฮึบ ตอนนี้มีให้เลือกระหว่าง CEO ผู้บริหารระดับสูง ขอเลือกเป็นผู้บริหารระดับสูงก็แล้วกัน นี่ พอเราเลือกแล็ปท็อปปุ๊บ เรากลายเป็น CEO ทันทีเลย แต่แบบว่า CEO ก็ต้องอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ นี่มาแล้ว น้ำหอม แล็ปท็อป business นี่มาแล้ว เลือกเป็นนักธุรกิจก่อน โอ้โห เป็นผู้บริหารระดับสูง เราจะต้องมีสมองนิดนึงนี่ เพื่อที่จะได้บริหารบริษัทของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปโอ้โห เต้นสวยงามใส่ชุดอูฟูอูฟา ไปกันต่อ เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเลือกระหว่าง princess แล้วก็แวมไพร์นะคะ เมื่อกี้นี้เรามี princess ไปแล้ว ขอเลือกเป็นแวมไพร์บ้างก็แล้วกัน แวมไพร์น่าจะต้องใช้เป็นสีแดงแล้วก็เลือก demon นะคะ เลือกอะไรต่ออ่ะ นี่ไงลงศพ หุยสวย แวมไพร์สวยอยู่ พายุ ไม่ใช่ยูนิคอร์นไม่ใช่ rainbow นี่ขึ้นได้แล้ว นี่ไง เราสามารถขึ้นมาด้านบนได้นะคะ เก็บเงินค่อนข้างได้เยอะเหมือนกัน Trick or Treat เลือกเป็นผี ฮึบ โห เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วอะน่าเสียดายอยากใส่ชุดนี้ตอนจบ ไม่ขึ้นข้างบนดีกว่า เพราะว่าอันตรายน่าดู เลือกอะไรดีอะเอาอะไรดีอะยูนิคอร์นหรือว่านี่ เลือกทอร์นาโดนะคะ แล้วก็เลือกเงินไว้ก่อนหุยกลายเป็นผู้เล่น หมายเลขอะไรอะหมายเลข0อะไรอะ0อะไรไม่แน่ใจอะมองไม่เห็นเลยอะน่าจะเป็น067นะทุกคน เป็นผู้หญิงอย่างสวยนี่ได้แล้ว เก็บเงินนี่เข้าเส้นชัยแน่นอนสุดยอด ได้แล้วทุกคนกลายเป็นผู้เล่นสควิดเกมไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรามีแวมไพร์แล้วก็ผู้เล่นสควิดเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถ unlock แล้วก็ได้รับเงินมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวไปดูเลเวลอื่นกันต่อดีกว่านะคะว่าเราจะสามารถแต่งตัวเป็นอะไรมีข้อ choice อะไรให้เราเลือกบ้างนะจ๊ะ อะไรเอ่ย ความรัก คราวนี้เราจะเลือกอะไรดี เดี๋ยวนะเลือกยากเหมือนกัน อะไรดีล่ะ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูประตูข้างหน้าก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ เอาอะไรดีนะ เงินดีกว่า มีเงิน <laughs> มีเงินไว้ก่อน แล้วก็เลือกสีทองนี้ ชุดเดทกลายเป็น CEO แน่นอนเลยอะผู้หญิงแข็งแกร่งนี่ ไปกันต่อ แข็งแกร่งปุ๊บ สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ข้างหน้าต้องเปลี่ยนอีกแล้วอะโหไม่อยากเปลี่ยนเลยอะอยากไปต่อให้จบ อยากรู้ว่าเป็น CEO แล้วจะมีเสื้อผ้าแบบหรูๆสวยๆยังไงนี่ไง เราสามารถเปลี่ยนได้โหสุดยอด อุ้ยคราวนี้ชุดสวยกว่าเดิมอีกอะชุดสีแดง เลือกสมองเอาไว้ก่อน มีสมองเท่านั้นเงินมา แน่นอนว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ นี่ไปกันต่อ เข้าเส้นชัยไปแล้ว โอ้โห ด้วยชุดสวยๆสีแดงนี่ ทั้งมีเงินทั้งมีสมองนี่สุดยอดจริงๆเลย ไปกันต่อในเลเวลต่อไปกันดีกว่าค่ะ เลเวลนี้เราจะเลือกเป็นอะไรดีนะ ระหว่าง Princess กับแวมไพร์เลือกไม่ถูกอ่ะ เอาสีชมพูก็แล้วกัน ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้เราจะต้องเลือกเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงคราวนี้เราจะได้เป็นเจ้าหญิงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนฮึบมาแล้ว rainbow มาแล้ว ต้องเลือกมงกุฎก่อน angel มา นี่ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะทุกคนว่าเจ้าหญิงคนนี้คือใครฮึบ ขอเลือกเงินกับมงกุฎเดี๋ยวคราวหน้าค่อยเป็นแวมไพร์นะ ลูกอมด้วย โอ้โห ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้ว อ่ะ มากันต่อดูซิว่าคราวนี้เราจะเลือกข้อ choice ไหนดี ไปกินข้าวที่ร้านอาหารบ้างดีกว่า ถ้ากินข้าวที่ร้านอาหารปุ๊บต้องเจอผู้คน ใส่ชุดนี้ไป สบายสบายเลือก coffee นี่เลือกกาแฟมาก่อน ขอนอนพักหน่อยได้ไหมอ้าวเลือกผิดโธ่กลายเป็นออกไปปาร์ตี้ซะแล้ว ข้างหน้าเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ขึ้นมาเลย เก็บรองเท้าแล้วก็เงิน เฮ้ยมีชุดสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงจะสวยกว่านี้นะ ดูสิกลายเป็นสาวปาร์ตี้ไปแล้วทุกคน เราสามารถ unlock level นี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อย ดูสิว่าคราวหน้า เราจะต้องเลือกอะไรเอ่ย ว้าว คราวนี้เราจะต้องเลือก devil นะคะ หรือว่าเราจะต้องเลือกนางฟ้าดี คนไหนก่อนดีนะ ขอเป็นวายร้ายก่อนได้เปล่าอะอยากใส่ชุดสีแดงอะถ้าเราจะเลือกเป็น devil นะคะ เราจะต้องมาทางซ้ายแน่นอน แล้วก็เลือกหางนี่นี่นี่เก็บให้หมด โอ้โห ปีกใหญ่มาก ต้องเลือกเงินไว้ก่อนนี่นี่ได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห ปีกแบบ devil สวยมากเลยอ่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลยทุกคน ยูนิคอร์นเลือกไม่ได้นะต้องเลือกงู โห เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วอ่ะ ถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบนี้เลือกสปาก่อนดีไหม หรือว่าเลือกอ่านหนังสือ วาดรูประบายสีก็มา เงินข้างบนเก็บให้หมด นี่ชึบชึบไอ้เรียบร้อย วิ่งเร็วมากๆเลยอ่ะ คราวนี้เลือกอะไรดีอ่ะ เลือกความสวยก็แล้วกัน นอนต่อ ได้แล้ว ถ้าเราเลือกแบบนี้ นี่เราจะกลายเป็นสาวปาร์ตี้ ได้แล้วทุกคน คราวหน้ามีให้เลือกเป็น angel หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าต้องดูต่อไปนะคะ ดูสิ devil ของเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย ได้เงินมาเยอะเชียว ไปกันต่อ เอานี่ไง คราวนี้เรามีให้เลือกเป็น angel โอ้โห พอพูดปุ๊บมาเลย ขอเป็น angel ก่อนนี่เก็บปีก ฮึบโอ้ยปีกบานแล้ว นี่ขนนกขนนกต้องมา เก็บเรียบร้อย เก็บให้หมด เก็บเงินด้วย โอ้โห angel แบบสวยมาก ผมสีทองมาเลยอ่ะทุกคนสวยมากๆเลย คราวนี้เราจะต้องเลือกยูนิคอร์นโถอยากเป็น angel ตลอดไปไม่ได้หรอ โถน่าเสียดาย ให้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว คราวนี้เลือกอะไรดีอ่ะ เลือกลูกอมก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ขอกาแฟสักนิดนึงนี่ มาแล้ว น้ำอัดลมดีกว่า น้ำอัดลมดีกว่าทุกคน นี่ นี่กินแล้วสบายใจ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงบ้าง นี่ ขอน้ำอัดลมหน่อย น้องแมวต้องมาแล้วคราวนี้ ขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างดี ขึ้นข้างบนดีกว่า เข้าเส้นชัยไปแบบสวยๆ สุดยอด คราวนี้เรากลายเป็นสาวน้อยชุดแดง แล้วก็ได้กลายเป็น angel อีกต่างหาก ซึ่งในวันนี้เราเป็นทั้ง angel เป็นทั้ง devil เป็นทั้งผู้คุม เป็นทั้งบอส เป็นทั้งผู้เล่น เป็นหลายอย่างเลยอะสนุกมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า